ดีครับช่างโจ้ครับจากแต่งฟอร์จูนเนอร์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวช่างพามาสอนวิธีการติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้าตัวใหม่เนาะงานแท้ศูนย์นี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่ที่มันต่างจากตัวเดิมก็คือจะมีตัว support ด้านหน้ามาให้นะครับ เดี๋ยวช่างพาไปดูว่าติดตั้งยังไง จริงๆ ถ้าเราอ่านในคู่มือก็ได้เนาะแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาอ่านก็มาดูช่างได้ อุปกรณ์ support ด้านหน้าที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นชุดแบบนี้จะเป็นชุดแบบนี้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวล็อกหนึ่งตัวแล้วก็จะมีน็อตมาให้นะครับ
ที่กับ
บริเวณฝั่งถ้าเป็นฝั่งด้านแบตเตอรี่เนาะถ้าเราเข้ามาดูเราจะสังเกตเห็นรูนี้เนาะรูนี้ถ้าเจอรูนี้เสร็จให้เราเอา support ล่างเนาะเข้าไปเสียบก่อนนะครับนี่เสียบเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ไม่ต้องงัดให้เข้าเลย อันนี้น็อตนี่เราก็พอเสียบเข้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะร้อยน็อตเข้าไปร้อยน็อตเข้าไปแบบนี้ มันจะมีอยู่สองจะยึดอยู่สองตำแหน่งเนาะมันจะยึดด้านบน แล้วก็จะยึดด้านล่างเพื่อความแข็งแรงเนาะเพื่อความแน่น ทีนี้ตัวเนี้ยมันก็แน่นแน่นแข็งแรงกว่าตัวรุ่นก่อนเหมือนเขาพัฒนามาตัวนี้มันจะร้อยเหมือนเดิมนะร้อยเข้าไปแบบนี้ร้อยเหมือนตัวรุ่นแรกแต่ว่าตัวรุ่นแรกจะไม่มี support ตรงนี้มาให้เนาะแต่ถ้าถามช่างใส่ยากกว่าเดิม <laughs> ใส่ยากกว่าเดิม แต่มันจะแข็งแรงกว่าเดิมนะ แล้วก็สองฝั่งตำแหน่งเดียวกันสองฝั่งทำเหมือนกันเนาะสองฝั่งให้ทำเหมือนกับที่ช่างอธิบายไป มันทำงานเหมือนติดตั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพอเราล็อกขันให้แน่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวโช้คมาใส่แบบนี้ ให้จุดสังเกตคือให้ตำแหน่งกระบอกอะอยู่ฝั่งตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ฝั่งกระบอกมันเนาะต้องอยู่ด้านบนนะครับ แล้วส่วนตัวขาเนี่ย ตัวขาเล็กๆอะตัวโช้คเนี่ยมันเอาไว้ข้างล่างนะครับ จริงแล้วเนี่ยเห็นไหมพอมีเดือยแบบนี้กับรูนี้เนาะสามารถกดลงได้เลย แต่ว่าในระหว่างติดตั้งอ่ะ มันจะต้องรอทำพร้อมกันเนาะจะต้องมีคนจับไม่งั้นมันยังเข้าไม่ได้ มันไม่ตรงมันไม่ตรงต้องยกขึ้นอีกหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไล่ขันน็อตให้มันแน่นเนาะให้มันแน่นแบบตึงมือนะครับ ให้มันตึงมือก็พอ หลังจากนั้นเราก็ตีตัวบนใส่ยังวะยังดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวมันจะมี support ตัวบนนี้เนาะ support ตัวบนนี้ อันนี้ช่างถอดน็อตไปแล้วนะน็อตตำแหน่งนี้ตัวแรกถอดตัวแรกตัวเดียวพอนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาขา support เข้ามาใส่ สิ่งที่เรา ส่วนสายน้ำเราก็เปลี่ยนนะในชุดอ่ะมันจะมีตัวล็อกสายน้ำมาให้นะครับ มันจะตรงรุ่นของมันเรา ล็อกสายน้ำ เปลี่ยนตัวล็อกใหม่แล้วก็ยึดเข้าไปตำแหน่งเดิมแหละมันจะหลบ support เนาะเพราะว่าตัว support มันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ่ะพอเราก็จะใส่ตัวล็อกนี่อ่ะล็อกแบบนี้นะเขาจะมีมาให้ในชุดเนาะนี่เอาไปล็อกสายน้ำนะครับ เสร็จ ก็มาถึงขั้นตอนใส่ตัว support ขามันนะครับนี่ จะได้ตัว ดูที่ตัว support นะมันจะบอก L กับ R นะนี่ ใส่ให้ถูกข้างเนาะ L คือซ้าย L คือซ้ายซ้ายหมายถึงว่าฝั่ง ผู้โดยสาร ถ้า R จำไว้ว่า R คือฝั่งคนขับ แต่ถ้าเจอ L ก็คือฝั่งผู้โดยสารนะฝั่งคนนั่ง ก็ ล็อกเข้าไปแบบนี้ได้เลยแล้วก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับตัวน็อต เขาจะทาน้ำยากันคลายมาให้แล้วนะไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับ พวกนี้จะมีน้ำยากันคลายติดมาให้เลย ในชุดมันนี่ล็อกไปแล้วก็จะได้ลักษณะ support แบบนี้ มีหูแบบนี้นี่กับหูแบบนี้อ่ะ ลองใส่ดู ใส่ง่ายกดเข้าไปเลยนี่ ฝั่งนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าต้องยกขึ้น อีกยกแบบพี่กดฮะ ก็อีกหน่อย โอเคนี่กดเข้าไปแบบนี้ แค่นี้ เป็นอันเสร็จสองข้างทำเหมือนกันนะครับสองข้างทำเหมือนกัน แล้วก็ปิดฝานี่ไปเพราะว่าที่เปิดเพราะว่ามันเกะกะ มือเราเข้าไม่ได้เนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองยกกันอีกทีหนึ่ง